ก็มีน้องข้าวหอมหรือเด็กหญิงธัญทิพย์สุขศรีซึ่งป่วยเป็นโรคผีเสื้อมาแต่กำเนิดนะคะมาขอความช่วยเหลือจากเรื่องเล่าเช้านี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะคุณแม่พาน้องเข้ามาหาเรื่องเล่าเช้านี้เนี่ยช่วงปลายเดือนมีนาคม57นะคะตอนนั้นน้องอายุ1 เดือน
ใช่ค่ะ สภาพก็ยังคงมีบาดแผลที่เต็มไปด้วยทั่วร่างกายนะคะ มีตุ่มหนองใสนะโดยเฉพาะที่ปากที่เท้า มีแผลจนกินนมไม่ได้ค่ะ พอทราบปัญหานี้ทางรายการรีบส่งตัวน้องเข้ารับการรักษาเลยนะคะ ตอนนี้ผ่านมากว่า 2 ปีแล้วค่ะ เราไปติดตามชีวิตวันนี้ของน้องข้าวหอมมานำเสนอให้กับคุณผู้ชม ที่มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือน้องผ่านทางกองทุนในการช่วยเหลือ น้องเคนนะคะ แล้วก็ผู้ป่วยโรคผีเสื้อ ซึ่งตอนนี้อย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ น้องย้ายจากกรุงเทพไปอยู่กับคุณยายที่ต่างจังหวัดในอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย เพราะว่าคุณแม่เนี่ยต้องไปทำงาน ก็ไปพูดคุยกับคุณยายของน้องข้าวหอมค่ะ คุณยุพินสุขศรีอายุ 50 ปี คุณยายบอกว่าน้องมีพัฒนาการที่ดีขึ้นมากนะคะ ตามร่างกายอย่างที่เห็นก็คือมีแผลก็จริง แต่ว่าแผลเนี่ยเริ่มแห้งแล้วไม่ติดเชื้อ ทานอาหารได้น้ำหนักเนี่ยเริ่มดีขึ้น เดินได้ถึงแม้ว่าจะไม่คล่อง เพราะว่ามีแผลที่เกิดจากโรคที่ฝ่าเท้าด้วยก็ตามนะคะ น้องยังคงไปพบคุณหมออย่างสม่ำเสมอค่ะ ใช้อุปกรณ์พันแผลที่มีตัวยาทำให้ผ้าไม่ติดกับผิวหนัง ในความโชคร้ายของน้องข้าวหอมก็คือโชคดีที่ได้รับความช่วยเหลือในครั้งนี้นี่เองค่ะ ทางครอบครัวบอกว่าไม่ขอรับเป็นเงินก้อน ขอรับเป็นรายเดือน ขอความช่วยเหลือที่เป็นค่าใช้จ่ายจริงที่เกิดขึ้นจากค่ายา ซึ่งราคามันค่อนข้างแพงนะคะ ค่าอุปกรณ์ทำแผล ค่าครองชีพต่างๆ ตอนนี้ความคืบหน้าก็คือน้องทานของเหลวได้บ้างแล้ว และทางรายการก็ส่งนมผงไปให้เป็นประจำทุกๆเดือนด้วยค่ะ สรุปก็คือถือว่าอาการของน้องข้าวหอมเนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมมากๆ เพราะว่าได้รับความช่วยเหลือจากแฟนรายการเรื่องเล่าเช้านี้นี่แหละนะคะ ทางคุณยายบอกว่าขอเปิดเผยเรื่องราวน้องเป็นวิทยาทานเลยสำหรับคนที่มีลูกมีหลานป่วยเป็นโรคผีเสื้อ ยอมเปิดเผยใบหน้าของน้องด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้คุณยายน่ารักมากๆ เปิด Facebook
คอยตอบคำถามใช่ไหมคะ
ค่ะ ตอบคำถามให้กับผู้ที่ประสบปัญหาการดูแลเด็กผีเสื้อด้วยนะคะ แล้วคุณยายก็กล่าวขอบคุณมายังช่อง 3 ที่ช่วยเป็นสื่อกลางให้เด็กโรคผีเสื้อ ได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่องและถูกวิธีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะกับค่ะ หนูคุณยายน้องข้าวหอมนะคะ เด็กหญิงธัญทิพย์สุขศรีนะคะ ขอขอบพระคุณรายการเรื่องเล่าเช้านี้นะคะ ที่ดูแลเราด้วยดีมาตลอดค่ะ ไม่ว่าเรื่องการรักษาหรือค่าครองชีพของน้อง จนถึงทุกวันนี้ค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามน้องตลอดนะคะ ตอนนี้น้องข้าวหอมสบายดี <laughs> ขอบคุณค่ะ ถึงคุณสรยุทธ์จะไม่อยู่ในรายการนะคะ แต่คุณยายก็ซาบซึ้งค่ะ ตลอดระยะเวลาที่ดูแลเรามาค่ะ ทุกวันนี้หนูมาอยู่เชียงราย หนูก็สบายดีนะคะ หนูต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่ และหลานที่เป็นอย่างนี้ค่ะ สังคมยอมรับเรานะคะ มีส่วนน้อยที่สังคมยังไม่เข้าใจ แต่ณปัจจุบันเราสบายดีทุกอย่างค่ะ ค่าครองชีพน้องก็จะเป็นสิ่งของนะคะ ที่เราเบิกไปอะค่ะ ทางรายการก็จะจัดส่งมาให้ตลอดค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามน้องตลอดนะคะ ณ ปัจจุบันนี้น้องก็ดีขึ้นเยอะนะคะ
น้องเคนกับน้องข้าวหอมก็เป็นกรณีที่คุณผู้ชมแฟนรายการเรื่องเล่าเช้านี้โอบอุ้มเอาไว้นะคะดูแลน้องๆค่ะ
ค่ะ
บริจาคเงินเข้ามาทางเราก็จัดสรรแล้วก็อย่างที่ได้ฟังกันไปว่ามีการช่วยเหลือกันอย่างไรบ้างนะคะ นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งในเรื่องที่ตลอดระยะเวลา 14 ปีที่ผ่านมาของเรื่องเล่าเช้านี้ที่เรากำลังจะก้าวเข้าสู่ปีที่ 14 เนี่ยเราทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในส่วนนี้ก็จะมีการนำเสนอความคืบหน้าที่เราเคยช่วยเหลือคุณผู้ชมไปแล้ว โดยคุณสรยุทธ
ค่ะ
สุทัศนจินดาเนี่ยนะคะ ก็จะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับทราบเนื่องในโอกาสครบรอบ 14 ปีของเรา
ค่ะรอติดตามต่อเนื่องได้เลยนะคะ
ค่ะ